สวัสดีค่ะพี่ป.5 ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กันที่แบบฝึกหัด 1.8 นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ แบบฝึกหัด 1.8 หน้า 20 นะคะ เมื่อเปิดเสร็จแล้วทำไปพร้อมกันกับคุณครูเลยหน้า 20 เดี๋ยวคุณครูขอทำตัวอย่างข้อที่ 2 ให้ดูเลยแล้วกันเนาะเรามาดูตัวอย่างข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นะคะเขาก็จะมีเหรียญบาท เหรียญบาท เหรียญ2บาท เหรียญ5บาท แล้วก็เหรียญ10บาท นักเรียนสังเกตดีๆ จำนวนเหรียญของแต่ละกองมีอยู่4เหรียญเท่ากันเลยนะคะ4เหรียญเท่ากันถึงแม้ว่าค่าเงินของมันจะไม่เท่ากันแต่จำนวนมันเป็น4เหรียญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาแบ่งกลุ่มนะคะ แบ่งกลุ่มเนี่ย แบ่งกลุ่มละกี่เหรียญลูก แบ่งกลุ่มละ4เหรียญ เพราะฉะนั้นนับดูสิ มีทั้งหมดกี่กลุ่มคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด 8 กลุ่ม แล้วมีเหรียญทั้งหมดมี 8 กลุ่ม เดี๋ยวเขียนไว้ให้นะคะ มีทั้งหมด 8 กลุ่ม แล้วมีเหรียญทั้งหมดกี่เหรียญลูก โดยไม่สนใจค่าเงินนะ เอาจำนวนเหรียญ ก็กองละ 4 มีอยู่ 8 กอง 8 คูณ 4 8 4 32 เหรียญนั่นเอง นักเรียนนับเอาก็ได้นะลูก นับทีละเหรียญก็ได้ มีอยู่ 32 เหรียญ ทีนี้เรามาตอบคำถามเขากันนะคะ มาดูที่ข้อที่ 1 เขาให้เราหาจำนวนเหรียญ1บาท คิดเป็นจำนวนเหรียญ1บาทคิดเป็นเราต้องเอาแบบเป็นกลุ่มมาก่อนค่ะ เหรียญ1บาทคิดเป็นกี่กลุ่มคะ 2 กลุ่ม ส่วนด้วยเท่าไหร่ลูก ส่วนด้วยทั้งหมดกี่กลุ่มคะ ทั้งหมด 8 กลุ่ม ของทั้งหมดคิดเป็นเศษ2ส่วน8ของทั้งหมดใช่ไหมคะ ไอตัวข้างล่างเนี่ยคือกลุ่มทั้งหมด ไอข้างบนเนี่ยคือสิ่งที่เราสนใจนะคะ ก็คือจำนวนเหรียญบาท หรืออีกในหนึ่งนักเรียนต้องบอกว่ามีเหรียญบาทอยู่ทั้งหมดกี่เหรียญลูก 8 เหรียญ จากทั้งหมดมีอยู่กี่เหรียญนะคะ 32 เหรียญนะเราแค่แบ่งจำนวนมันเฉยๆนะคะ แบ่งจำนวนเหรียญเฉยๆ เราไม่ได้สนใจค่าเงินเนาะโอเค ทีนี้ทำให้ดูอีกหนึ่งข้อมาดูข้อที่ 4 กันดีกว่าจำนวนเหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาท เอาเหรียญ10 บาทไหมเหรียญ10 บาทมันก็จะเหมือนเหรียญ1 บาท เพราะฉะนั้นไม่เอาเอาเหรียญ5 บาทดีกว่าจำนวนเหรียญ5 บาทคิดเป็นเหรียญ5 บาทมีกี่กองลูก ไม่ได้ถามว่ามีกี่เหรียญนะ เอากี่กอง เหรียญ5บาทมีอยู่1กองจากทั้งหมดกี่กองคะ8กองนั่นเอง มี1กองจากทั้งหมด8กองนะคะ ก็บอกว่าคิดเป็นเศษ1ส่วน8ของทั้งหมด หรือเหรียญ5บาทมีอยู่กี่เหรียญลูก มีอยู่4เหรียญ ส่วนด้วยทั้งหมดมีกี่เหรียญคะ32เหรียญนะคะ ก็จะเป็นเศษ4ส่วน32ของทั้งหมด โอเคไหมคะ ข้อที่เหลือเราทำเองเนาะ ข้อที่1ก็เหมือนกันข้อ1ใหญ่นะคะ นักเรียนน่าจะพอทำได้ อันนี้คุณครูว่าให้นักเรียนทำทุกข้อดีกว่าเนาะ ต่อไปมาดูที่หน้า21นะคะ หน้า21มาดูที่ข้อที่1กันดีกว่า ข้อที่1นะคะ ข้อที่1เขาเรียงมาซะเยอะและแยะเลยนะคะ มีชมพู่กับมีน้อยหน่า เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทำยังไงคะ ควรที่จะทำยังไง แบ่งกลุ่มให้มันก่อนนะคะ แบ่งกลุ่มให้มันก่อน แบ่งเป็นกลุ่มละเท่าไหร่ดี เป็นกลุ่มละเท่าไหร่ดี ถ้าคุณครูแบ่งเป็นแถวอย่างเงี้ย แบ่งเป็นแถว แล้วนักเรียนดูแถวนี้สิลูก มันแต่ละอย่างมันเต็มแถวไหมคะ ไม่เต็ม มันมีอย่างละครึ่งแถว เพราะฉะนั้นเราควรแบ่งให้มันกลุ่มละกี่ผลดี กลุ่มละ5ผลนะคะ เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหมลูก นี่ มันมีกลุ่มละ5ผลนะคะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็5ผลเนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะแบ่งกลุ่มละ5ผล ฟืบ กลุ่มละ5ผล ฟืบ 5ผล ฟืบ เดี๋ยวพาแบ่งนะคะ ข้ออื่นๆเขาแบ่งกลุ่มมาให้แล้วเนาะ ข้อนี้น่าจะให้เราแบ่งเอง แล้วเราค่อยไปคิดว่าเป็นเท่าไหร่ เราแบ่งกลุ่มละน้อยกว่านี้ได้ไหมคะ ได้นะคะ ใครจะแบ่งกลุ่มละ2ผล ถ้ามันแบ่งได้ลงตัว แบ่งได้ไหม แบ่งได้นะคะ แต่ถ้ามันแบ่งไม่ลงตัวก็แบ่งไม่ได้นะ ลองแบ่งแบบอื่นดูจะแบ่งได้ไหม แต่ว่าอย่าแบ่งกลุ่มละ1ผลนะลูกนะ แบ่งไปไม่มีความหมายเลยกลุ่มละ1ผลน่ะ ทีนี้เราแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วกลุ่มละ5ผลเสร็จแล้วเรามาดูข้อที่1ค่ะ มาดูข้อที่1 ข้อที่1จำนวนชมพู่คิดเป็นชมพู่มีอยู่กี่กลุ่มลูก 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นคิดเป็น5กลุ่มจากส่วนด้วยเท่าไหร่ลูก ทั้งหมดมีกี่กลุ่มนับใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทั้งหมดมี8กลุ่มก็จะได้ว่าจำนวนชมพู่คิดเป็นเศษ5ส่วน8ของเท่าไหร่คะ เศษ5ส่วน8ของทั้งหมดกี่ผลลูก ทั้งหมดกี่ผลคะ ทั้งหมดเราต้องนับแล้วล่ะค่ะ มี8กลุ่ม กลุ่มละ 1 2 3 4 5 กลุ่มละ5ผล เพราะฉะนั้น8คูณ5ก็คือ40ผลนะคะ ทั้งหมด <coughs> ทั้งหมดมีอยู่ 40 ผลนะคะ เพราะฉะนั้นเศษ5ส่วน8ของ 40 นั่นเองนะคะ เพราะว่าทั้งหมดมี 40 ผล เท่ากับมีชมพู่อยู่เท่าไหร่ลูก5ส่วน8นักเรียนก็มานับก็ได้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับชมพู่ทุกลูกเลยนะ แต่คุณครูมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น เรามี 5 กลุ่มใช่ไหมชมพู่อ่ะ กลุ่มละกี่ผลนะ กลุ่มละ 5 ผล เพราะฉะนั้น 5 กลุ่ม กลุ่มละ 5 ผล ก็เอา 5 คูณ 5 ไปเลย 5 คูณ 5 ก็จะเป็น 25 ผลนั่นเอง ไม่เชื่อนักเรียนลองนับเลยนะคะ ลองนับได้เลย ทีนี้มาดูน้อยหน่า น้อยหน่าคิดเป็นกี่กลุ่มลูก 3 กลุ่มจากทั้งหมด 8 กลุ่ม ก็จะได้เศษ3ส่วน8ของเท่าไหร่เหมือนกัน ทั้งหมดมีอยู่ 40 ผลก็ของ 40 เพราะฉะนั้นเศษ3ส่วน8ของ 40 เท่ากับกี่ผลคะ น้อยหน่ากลุ่มละ 5 ผล มีอยู่ 3 กลุ่ม 5คูณ3ก็คือ 15 ผล นักเรียนนับเอาก็ได้นะคะ ส่วนข้ออื่นๆ นักเรียนก็ทำประมาณนี้นะคะ ทำประมาณนี้ให้ทำเองเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบใจนักเรียนชั้นป.5 ทุกๆคนนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้เนาะ ฟังไม่ทันรีกลับไปฟังหรือว่าสามารถสืบค้นในคลิปอื่นๆจาก YouTube หรือจากแหล่งอื่นๆก็ได้นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันวันใหม่เนาะ บ๊ายบายค่ะ